สวัสดีครับพบกับผม2นะครับ กินTia ราชบุรีกับพี่2วันนี้นะครับเราจะพามาเที่ยวณศรัทธานะครับซึ่งจะเป็นงาน Light Festival 2021 นะครับเดี๋ยวด้านในจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะครับไปครับ จุดนี้ก็เป็นจุดแรกนะครับที่เรา ซื้อตั๋วแล้วก็ผ่านเข้ามานะครับก็จะมาถึงในส่วนของลานนี้เลยนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณ ใกล้ๆ6โมงเย็นนะครับถ้ามืดอีกนิดนึงน่าจะสวยงามมากนะครับ ด้านซ้ายก็เป็นแบบนี้ครับ นี่ครับผม สวยงามมากตั้งแต่จุดแรกเลยนะครับ จากโซนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปโซนด้านในตรงนู้นนะครับผมเห็นไหมที่มีไฟ เปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับตอนนี้นะครับเราก็จะเดินเข้ามาในโซนที่2นะครับจะเห็นได้ว่า บริเวณนี้ครับไฟมันเป็นคลื่นเลยนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ มีการ พลิ้วไหวนะครับของไฟ ที่อยู่บริเวณพื้นนะครับ สวยงามมากนะครับ ใครที่มาจุดนี้แล้วนะครับแนะนำให้ถ่ายเป็นคลิปเลยนะครับลง สตอรี่ได้นะครับจุดนี้ สวยครับ นี่เดี๋ยวให้ดู ว้าว ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับไฟก็จะเริ่มชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ เนี่ยครับด้านหลังผมครับ ไฟก็จะเริ่มเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับตรงจุดนี้นะครับก็สวยงามมากนะครับ ห้ามพลาดนะครับจุดนี้ ตอนนี้เราก็เดินผ่านจุดที่2นะครับที่เห็นไฟตรงนี้ครับ มันจะแบบไล่สีนะครับแล้วก็ เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับผมตรงจุดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันต่อนะครับข้างหน้าผมเห็นแล้วโอ้ สวยมากเดี๋ยวถ่ายให้ดูเดี๋ยวถ่ายให้ดู นี่ครับเดี๋ยวให้ดู นู่นครับ ไปดูกัน ว้าว โอ้โห จะบอกว่าจุดนี้ก็เป็นอีกจุดไฮไลท์เลยนะที่แบบ น่ามาถ่ายรูปมากนะครับ จะได้รูปสวยมากนะครับ เป็นเหมือนกับไฟระย้าเลยนะครับ ตรงนี้ ไปครับ เราเข้าไปดูกันใกล้ๆครับ โอ้โห like a star like a star ว้าว สวยมากครับ มุมนี้ผมว่า น่าจะได้เป็น 10 10 20 รูปเลยนะครับโซนนี้นะครับ ไฟก็ไม่สูงมากนะครับ ก็ประมาณเนี่ยครับ ประมาณเลยศีรษะไปนิดนึง แต่ว่าบริเวณข้างๆนี้มันก็จะใกล้ๆหน่อยนะครับ แตะได้ นี่ครับ แนะนำเลยนะครับ จุดนี้นะครับ อย่าลืมมาเก็บภาพกันนะ สวย ที่เราเดินผ่านตรงโซนที่มันเป็นเหมือนไฟระย้าตรงนั้นมานะครับ ก็จะเข้าสู่ ด้านหน้าก็จะเป็นลานพระ สามสมัยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นยังไง นี้เราก็เข้ามาอยู่ตรงบริเวณลานพระนะครับสามสมัยนะฮะเดินเข้ามาด้านใน ตรงนี้เป็นจุดที่มีสปอตไลท์ส่องหน้าผมก็เลยแวะพูดในคลิปนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะมืดๆหน่อยนะครับ ก็แนะนำว่าใครที่มานะครับ ก็อยากจะ หน้า bright ก็ให้พกไฟมาด้วยนะครับ ดีมากนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เดินมา จนถึงจุด ของพระพุทธรูปสมัยเชียงแสนนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ตรงบริเวณ ด้านที่ผมเดินผ่านมาตรงบริเวณนั้นก็จะมีการแสดงไฟที่สวยงามเช่นกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราเดินมาดูจุดนี้ก่อน เพราะว่าเป็นม่านไฟที่แบบ โห สวยงาม เดินเข้าไปดูใกล้ๆได้นะ นี่ครับ เขาก็ทำเป็นช่องไว้ให้เราสามารถที่จะเดิน ผ่านไปได้ครับ มาไหว้พระตรงจุดนี้นะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อนะครับ ก็ยังมีอีกหลายๆจุดเลยนะครับ ที่มีการประดับตกแต่งไฟที่สวยงามมากๆเลยนะ ผมเดินมา แป๊บหนึ่งแล้วก็ กดรูปไปเพียบเลยนะครับผมไปครับ สำหรับโซนนี้นะครับก็จะเป็น ถ้ำนะครับ ซึ่ง บริเวณต้นไม้กับบริเวณถ้ำเนี่ยก็จะมีการประดับตกแต่งของ ไฟเอาไว้ด้วยนะครับ อย่างสวยงามเลยนะครับ ทำยังไงเนี่ยแปลกตาดีมากเลยนะครับ เหมือนม่านไฟเข้าไปดูด้านในถ้ำกันเป็นแบบนี้นะครับ ว้าว แฟนตาซีแฟนตาซีหน่อยนะครับ บริเวณนี้ ตรงนี้อาจจะมืดๆนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นบริเวณถ้ำ แต่ก็ถ้ามาดูด้วยตาตัวเองเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามัน สวยนะฮะ แปลกตาดีครับนี่ครับ มุมนี้ ถ่ายกลับไปนี่สวยเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันต่อนะครับว่าจะมี ประดับตกแต่งในรูปแบบไหนกันบ้างนะครับ จากบริเวณถ้ำนะครับเราก็ให้เดินเลี้ยวซ้ายข้ามสะพานนะครับ ไป ยังจุดต่อไปซึ่ง ในวันงานนะครับผมในวันงานเนี่ยบริเวณที่เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับก็จะเป็นโซนที่สามารถที่จะมานั่งทานอาหารได้นะครับแต่ว่าในวันที่ถ่ายทำนี้นะครับตอนนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับก็ให้ดูสถานที่ก่อนนะครับว่า บริเวณที่มาทานอาหารนะครับก็จะอยู่โซนนี้นะครับ นี่เลยพอข้ามสะพานมาก็จะอยู่ด้านขวาเดินเลี้ยวไปได้เลยนะครับ โซน ด้าน นู้นนะครับผม สำหรับวันนี้เรามาดูไฟเดี๋ยวเราก็จะไป อุโมงค์ไฟกันต่อนะครับผมด้านหน้าเลย มาถึงจุดไฮไลท์อีกหนึ่งจุดนะครับที่ถ่ายรูปสวยมากนะครับทุกๆปีเนี่ยใครที่มาณศรัทธาแล้วเนี่ยต้องเก็บภาพมุมนี้เลยครับก็คืออุโมงค์ไฟนะครับผมนี่ไกล นู่นเลย นี่เราก็มาถึงตรงบริเวณอุโมงค์ไฟแล้วนะครับเดี๋ยวสวิตช์กล้องให้ดูด้านในกันดีกว่านะครับนี่ครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ซึ่งอุโมงค์ไฟนี่ยาวมากเลยนะครับตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลยมาเก็บภาพเนี่ยได้แน่นอนเนี่ยยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ นี่ครับ ว้าว สวยงามมากครับ นี่ครับ ไฟสวยมาก เหมาะกับการถ่ายสตอรี่มากเลยนะครับมุมนี้ครับ โอเคครับตอนนี้เราก็เดินมาจนสุดอุโมงค์แล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะออกไปในโซนสุดท้ายนะครับ ไปดูกันครับก่อนกลับมีอะไรบ้าง ออกจากอุโมงค์ไฟมานะครับเราก็จะเจอ จุดที่เป็นจุด เหมือนเป็นลานไซใช่ไหมตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับที่เป็น ม่าน ไฟแบบนี้นะครับใต้ต้นไทรนี่นะครับแล้วก็ด้าน ซ้ายก็จะเป็น ลาน พระอวโลกิเตศวรนะครับซึ่งไฟก็จะระยิบระยับนะครับมีการ ตกแต่งนะครับเป็นลูกกลมๆนะครับลูกไฟ ก็ เป็นจุดสุดท้ายนะครับที่เราจะ เดินออกสู่ด้านนอกนะครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับ ของ งาน Nasatta Light Festival 2021 ซึ่งจะเริ่มเปิดนะครับให้เข้าชมตั้งแต่วันศุกร์ที่ 18 ธันวาคมนี้แล้วนะครับผม ก็อยากเชิญชวนนะครับใครที่ชอบการจัดแสดงไฟนะครับมาเดินกลางคืน ไม่ร้อนนะครับแล้วก็ถ่ายรูปสนุกเลยนะครับแนะนำว่าใครมีไฟแฟลชก็ ติดมาด้วยก็ดีมากเพราะว่าบางจุดบางมุมเนี่ยอาจจะมืดนะครับจะได้เห็นหน้ากันชัดๆนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับตอนนี้เราก็ใช้เวลาในการเดินถ่ายรูปไปเนี่ยก็ประมาณชั่วโมงเศษๆนะครับซึ่ง ถ้าใครที่ต้องการเก็บภาพสวยๆเนี่ยแนะนำว่าให้มาก่อนพระอาทิตย์ตกสักหน่อยนะครับก็จะได้ภาพช่วงทไวไลท์ที่สวยงามแล้วก็ไฟจะเริ่มเปิดประมาณ6 โมงเย็นนะครับก็ ลองไปชมกันดูนะครับ Nasatta อยู่ตรงบางแพนี่เองนะครับก็ ฝากติดตามนะครับ กินเที่ยวราชบุรีกับพี่สองไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมสองลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ